สวัสดีค่ะพบกับเอนะคะ คุณแม่เอจาก A2N Channel นะคะ วันนี้เอจะมาสอนแต่งหน้า ไม่ใช่สอนหรอก วันนี้เอจะมาแต่งหน้านะคะ แต่งหน้าลบฝ้าเห็นไหม เอจะมีฝ้าตรงแก้มฝั่งนี้นะคะ น่าจะเป็นฝ้าฮอร์โมน เพราะว่าปกติเอจะไม่ตากแดดอยู่แล้วนะคะ อันนี้คือพออายุ 40 อัพเนี่ยมันก็จะมีขึ้นมาโดยอัตโนมัตินะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็กำลังรักษาอยู่ วันนี้จะมาลองแต่งหน้าลบฝ้ากันนะคะ เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าเอไม่ใช่คนแต่งหน้าเก่งนะคะ แล้วก็ ต้องลองแต่งดูว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยค่ะ ดูนี่ เป็นคอนซีลเลอร์นะคะ อันนี้เป็นคอนซีลเลอร์ เขียนเลยว่าคอนซีลเลอร์นะ คอนซีลเลอร์ทั่วไปนะคะ แล้วก็จะมีอุปกรณ์แต่งหน้าที่ทุกคนก็น่าจะมีอยู่แล้วนะ ก็จะเป็นแป้งนะคะ เป็นแป้งตลับนี่นะคะ เป็นแป้งตลับทั่วไปนะ คือเราอะก็ต้อง เอ๊ะว่าต้องลงคอนซีลเลอร์ก่อนนะ เดี๋ยวมาเริ่มกันดีกว่า ของเอ็มมันจะเป็นตรงแก้มนี้นะคะ ตรงแก้มนี้เยอะมากนะ เดี๋ยวเราจะลองแตะคอนซีลเลอร์ดูว่า จะเป็นยังไงนะคะ ก็บอกว่าให้แตะเบาๆ อันนี้แต่ง อันนี้เอทาครีมบำรุงแล้วนะ แล้วก็ จะลองแตะดูนะคะ แล้วก็ใช้มือนะคะ ใช้มือ แตะเบาๆ นี่นะคะ ค่อยๆแตะไป ตรงไหนที่เราอยากจะปกปิดเนี่ย ก็ แตะแตะแตะ ต้องลองดูก่อนว่า คอนซีลเลอร์ตัวนี้มันจะ สามารถปกปิดได้จริงหรือเปล่านะ นี่เห็นไหม แตะแตะแตะไปนะคะ เดี๋ยวต้องทิ้งไว้เขาเซตตัวสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาแต่งกันต่อแค่นี้เอง ต่อไปนะคะ นี่เห็นไหม พอลงแล้วก็ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะ คือการแต่งหน้ามันก็ต้องใช้เวลานะคะ มันก็จะเนียนไปกับผิวมากขึ้นนะ แล้วก็เราจะมาปิดรอยฝ้าตรงข้างๆแก้มต่อนะคะ อันนี้ไปดูเขามาเหมือนกันนะ ดูคลิปแต่งหน้า ชอบดูนะคะ แต่ว่าก็แต่งได้ <laughs> สวยคนเดียว เขาบอกว่าให้ใช้แปรงแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆแตะระหว่างตรงที่มันเป็นแบบที่เราจะปกปิดนะคะ อย่าเพิ่งใช้พับอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าการใช้ แบบนี้นะคะ การใช้ แบบแตะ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 เนี่ย มันจะทำให้มันได้ปกปิดได้มากขึ้นนะ แป้งพับก็แล้วแต่ สีผิวแล้วก็ยี่ห้อที่ทุกคนชอบนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มข้างนี้ก่อน นี่เป็นแบบว่าเบาๆนะ ไม่ต้องทารองพื้นนะ เมื่อเป็นที่พอใจแล้วนะคะ เราว่า <laughs> เราโอเคแล้วนะ เราก็เขียนคิ้วค่ะ เขียนคิ้วปัดมัสคาร่า แล้วก็ปัดแก้มได้เลย เขียนคิ้วเสร็จแล้วเราก็ต้องเขียนตากันนิดนึงนะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะ แต่งหน้า ปกปิดฝ้าด้วยตัวเองนะ ง่ายๆนะคะ ลองไปทำกันดู เพราะว่าปกติเอ๊ก็ไม่ใช่คนที่แต่งหน้าเก่งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็แต่งหน้าเห็นไหม เห็นฝ้าไหม เอ๊ว่ามันก็โอเคนะ สำหรับคนที่แบบแต่งหน้า เองง่ายๆนะคะ ไปแล้วนะคะ คลิปนี้ แต่งหน้าลบฝ้า เราก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะคะ เพราะว่า ช่วงนี้ แม่งานยุ่งนะ แล้วก็ เพิ่งย้ายบ้านด้วยนะคะ ย้ายบ้านได้เดือนนึงแล้วนะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ